สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูเรื่องราวไม่คาดฝันของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะคะว่าช่วง 10 วันนี้นะคะ ที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เรื่องไม่คาดฝันอะไร กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลย เรื่องไม่คาดฝันของชาวราศีกรกฎค่ะ เรื่องไม่คาดฝันของชาวราศีกรกฎนะคะ Queen of Cups คุณอาจจะมีสัญชาตญาณของความรู้สึกคิดถึงใครบางคน หรือฝันถึงใครบางคน หรือว่าคุณรู้สึกว่า บางอย่างบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะรู้สึกว่ามีความสุข อาจจะรู้สึกว่าลังเลอะไรบางอย่าง อาจจะรู้สึกหวั่นไหวอะไรบางอย่างกับตัวเอง แต่ ความรู้สึกนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตาม ขอให้คุณปล่อยความรู้สึกอารมณ์ของคุณให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ สมมติว่าตอนนี้คุณอยากรู้สึกว่าซื้อดอกไม้ให้ตัวเองสักหนึ่งดอกคุณก็ซื้อ อยากที่จะทำอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่เคยทำคุณอยากจะทำคุณก็ลองทำ อยากเดินทางไปไหนคุณก็ไป เลิกงานแล้วอยากจะแวะไปตรงนี้ก็ไป อารมณ์ความรู้สึก emotional บางสิ่งบางอย่างของคุณกำลังมา มันกำลังที่จะเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณกำลัง รู้สึกว่า เอ๊ะ มีใครมองคุณอยู่ มีใครคิดถึงคุณอยู่ มันมีอะไรแปลกๆที่คุณหาคำตอบไม่ได้ จงอนุญาตให้ตัวคุณเอง ได้นำความรู้สึกนั้นนะคะ ปลดปล่อยออกไป แล้วถามในใจตัวเองว่าถ้าความรู้สึกแบบนี้มันคือความสุข แล้วความสุขนั้นมันคืออะไร ขอให้ความสุขนั้นสัญญาณนั้นบอกหน่อยได้ไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรกับคุณ ถามคำถามไว้ ใน จิตวิญญาณของคุณ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนะคะ ชาวราศีกรกฎนี่คือสัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้ที่อาจจะแม่นมากๆเลย เรื่องไม่คาดฝัน คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ก่อน เช่น Angel Number สัญชาตญาณของคุณที่กำลังจะบอกคุณก่อนว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนั้นเกิดขึ้น เช่น ความรู้สึกลังเล ความรู้สึกหวาดระแวงอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับเอะใจ สะกิดใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ Knight of Wands ค่ะ คุณกำลังก้าวข้ามผ่านอะไรที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าที่เคย คุณกำลังมีสิ่งที่คุณกำลังจะสู้กับมัน ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเหนื่อย ถ้ารู้สึก ล้า ท้อ ทำงานหนัก ทำงานเยอะ แบกรับอะไรต่างๆนานามากมายเหลือเกิน เหนื่อยนักก็พักหน่อย นะ พักหน่อย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้อร่อยๆ ออกกำลังกายบ้าง แบ่งเวลาเสริมสวย แบ่งเวลาพักผ่อน แบ่งเวลาที่จะไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทะเล อยู่กับภูเขาแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณกอบโกยทั้งภาระหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเกินในช่วงนี้นะคะ แต่มันก็จะทำให้คุณมีเงินเข้ามามากขึ้น มีความสำเร็จเข้ามามากขึ้น อาจจะเป็นบางสิ่งที่ทำให้คุณได้เติบโตนะคะ เป็นไปที่ทางที่ดีเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เสียใจนะคะ เป็นเรื่องราวที่รู้สึกนอยๆ รู้สึกเบื่อๆในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึกว่า ต้องปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ อะไรก็ตามแต่ต้องอดใจรอกับสิ่งที่ มีค่าแล้วก็รอคอย บางเรื่องอาจจะต้อง ถึงเวลาในการที่เปิดเผยความรู้สึก เปิดเผยความในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการเจรจา หรือว่าถ้าจะมีประเด็นอะไรกับใคร ถ้ามีประเด็นอยู่แล้วก็ เดี๋ยวจะได้คุยได้เจรจาได้คุยกัน ถ้ายังไม่มีประเด็นอาจจะมีบางสิ่งอย่างที่รู้สึกว่าเกิดอาการงอน อาการนอยกันเกิดขึ้น เกิดการไม่เข้าใจน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น Queen of Pentacles ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำสิ่งที่คุณฝัน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่องานมันจะได้ไหมนะ มันจะเป็นไปอย่างนั้นไหมนะ ถ้าอดใจรอนิดนึงนะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า กำลังรอคอยจังหวะอะไรอยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จมากๆ เรียกว่างานเยอะเงินก็เยอะตามมานะคะ แต่ความเหนื่อยความล้านั้นมันจะทำให้คุณได้สักเซสประสบความสำเร็จยิ่งวัดใจทำให้คุณเข้มแข็งและก็หนักแน่นขึ้นมากๆ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะนิ่งมากในช่วงนี้นะคะ อาจจะเบิร์นเอาท์อาจจะหมดไฟอะไรบางอย่างในตัวเองนะคะ ก็อาจจะต้อง อดใจหน่อย อาจจะฝืนตัวเองหน่อย ฝืนที่จะ ฮิวใจตัวเอง ฝืนที่จะต้อง พาตัวเองสู่การออกกำลังกาย พาตัวเองสู่ ความรู้สึกพลังงานดีๆ ที่วางงานไว้ วางสิ่งลบๆไว้ แล้วก็ใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังของคุณอาจจะหมดและถดถอยไปนะคะ Two of Swords จริงๆในความรู้สึกอย่างที่บอกไปค่ะว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย เรียกว่า มันจะเกิดสิ่งนั้นได้จากสิ่งที่คุณจะต้องแบบ ดึงพลัง ของตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะรู้สึก ต้องปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้สึก ต้องใส่ไฟใส่พลังกับตัวเองมากในช่วงนี้นะคะ ค้นหาความสุข ในตัวตนของคุณให้เกิดขึ้น ดูแล บางอย่าง ที่มันเป็นตัวเองมากกว่าที่จะดูแลบางสิ่งนะคะที่เป็นสิ่งภายนอก เพราะว่ายิ่งคุณรู้สึกว่าสิ่งภายนอกนั้นนะคะมันทำให้วุ่นวาย มันทำให้เหนื่อยล้า มันทำให้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งลบ ก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง Queen of Wands จงเป็นคนที่ทรงพลังนะคะ บางอย่างตัดวางทิ้งไป ปลุกไฟแห่งพลังเรื่องของการงานขึ้นมา ปลุกไฟพลังในตัวเองขึ้นมา แรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆนะคะ คุณเก่งคุณมีความสามารถอยู่แล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะทำอะไรที่มันผ่านพ้นไปได้ บางทีบางครั้งรู้สึกว่าชิลกับตัวเองเหลือเกิน รู้สึกว่าไม่กล้าไม่กลัวที่จะทำอะไรก็ไม่ถูก ทำยังไงก็มันจะเป็นได้ไหมนะ คือคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเชื่อมั่นในตัวเองก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในการตัดสินใจ ไม่เชื่อมั่นที่มันจะก้าวต่อไปได้ไหม แต่ว่า พอคุณลอง ปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ปลุกไฟในตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในผลงานของคุณ เชื่อมั่นในความคิดของคุณ เชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ โปรเจกต์งาน การเริ่มต้นนะคะ แล้วก็การที่จะทำอะไรใหม่ๆ คือจุดไฟจุดพลังในตัวเองขึ้นมา แต่ว่าก็ต้องระวังความร้อนใจร้อนรนเหมือนกัน แล้วก็ความอีโก้เหมือนกัน ที่อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างนั้นนะคะ มันเกิดเป็นประเด็นบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆจริงๆกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าจะต้องจัดการและจะต้องวางแผน แล้วก็ในเรื่องของ Devil นะคะ สิ่งบางอย่างที่เป็นลบๆหรืออะไรเดิมๆอาจจะวนเวียนกลับมาหาคุณได้เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นเก่าๆหรือว่าพลังงานความรักที่มันยังคงกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ถ้าเป็นอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่ มันเพิ่งจะเริ่ม มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่ทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันแผดเผานะ คุณอาจจะ control ไม่ได้กับงานทั้งความรัก หรือว่าคนเข้ามาใหม่ก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ อยู่ๆก็มีประเด็นกับใครบางคนเกิดขึ้น อาจจะต้องใจเย็นในการคุยการพูดนิดนึง การใช้คำพูด การใช้วาจา เพราะว่าบางทีการพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกหรือว่าเขาคิดไปอีกหนทางหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ข้อความหรือว่าการใช้คำพูดบางอย่างนะคะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ ที่ไพ่สื่อขึ้นมานั่นเองค่ะ ด้านหลังเป็น The Sun นะคะ ความสุขสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจบกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณกำลังที่จะได้ ผ่านพ้นกับอุปสรรคในช่วง 10 วันนี้เกิดขึ้น และได้รับข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นกับการ support บางสิ่งกับการได้รับคำตอบบางสิ่ง บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ารอคอยยากและเหนื่อยล้า คุณรู้แล้วว่าจะได้คำตอบยังไง แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ลุ้นกับมันมากเกินไป จนกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าเกิด บางอย่างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับตัวเองช่วงนี้นะคะ ล้ากับตัวเองช่วงนี้ แต่คุณกำลังได้รับข่าวดีที่ไม่คาดฝัน เพราะว่าเป็น The Sun ปิดท้าย นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง ขอให้คุณรู้สึกว่า ไหลไปกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกได้รับสิ่งนั้น แม้ว่าบางทีบางครั้งมันจะต้องลุ้นอย่างใจจดใจจ่อก็ตามค่ะ แต่ว่านี่คือ The Sun การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ โปรเจกต์ก็ผ่านนะคะ จากที่รู้สึกว่าเอ๊ะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกมันไม่ผ่าน ก็กลายเป็นว่าผ่าน ดูดีประสบความสำเร็จ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เกิดการได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่า ถ้ารู้สึกติดอะไรกับตัวเอง บางครั้งก็จะต้องเอาตัวเองออกไปสู่ความสงบความเงียบหรือว่าธรรมชาติเพื่อที่คุณจะได้ปลุกไฟในตัวตนของคุณเองขึ้นมา แล้วก็ตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองให้ได้ว่าคุณน่ะกำลัง มั่นใจในผลงานที่คุณทำ มั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็ บางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันรุมเร้ากับคุณมากเกินไป อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกแล้วก็รับรู้อยู่ได้เช่นกันว่าฉันจะทำยังไงดีนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าอยากยอมแพ้อะไรแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่จบไปแล้วคือจบ สิ่งที่กำลังตัดสินใจถ้ามันดีแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่ามันดีแล้ว อยากเริ่มอยากลองอยากลุย เดินหน้าลุยแล้วก็ลองเลย ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ มันจะเสียโอกาสเสียเวลานั้นไป เพราะว่ายิ่งคุณลอง ยิ่งคุณ ลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆกับตัวเอง ยิ่งคุณเริ่มชีวิตเริ่มต้นได้เร็ว ยิ่งประสบความสำเร็จหรือว่ายิ่งประสบความสำเร็จเร็ว หรือว่ายิ่งได้เรียนรู้อะไรที่มันยากที่มันเหนื่อยที่มันหนัก ได้เร็ว แล้วก็ทำให้มีประสบการณ์อย่างยิ่งใหญ่มากๆ แล้วทำให้คุณได้เติบโตในอนาคตที่ไกลมากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ บางเรื่องก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่คิดว่า มันจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันก็เกิดขึ้น และสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็ตาม เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น The situation will improve นะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เห็นไหมคะ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า The Sun เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ หรืออาจจะผ่านพ้นรอเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างไปก่อนนั้น มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่คาดฝันที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ Recovery การฟื้นฟู การเริ่มต้น อีกครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังฟื้นฟูในเรื่องของอะไร สถานการณ์ งาน การเงิน ชีวิตที่คุณอยากที่จะออกแบบ ให้เป็นชีวิตใหม่ที่คุณรอคอย เป็นได้หมดเลย อดใจรอหน่อย อดทนหน่อยกับสิ่งที่คุณรอคอย เดี๋ยวมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เชื่อในสัญชาตญาณของคุณในสิ่งที่คุณรับรู้ ถามแองเจิล ถามนางฟ้า ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวตนของคุณ อยากให้คุณเดินหน้าไปที่ทางใด คุณตัดสินใจถูกไหม ลองถามท่านในใจ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ